บ้านตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเอ่ย
อะไรนะ
บ้านตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเอ่ย
โอ้ตอนนี้ก็ น่าจะมี 20-30% ครับคือกำลังต้องบอกว่าประกอบร่างกำลังประกอบร่างอยู่ครับก็ลงเสานู่นนี่นั่น
อันนี้มันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เลยไหมระยะเวลาหรือมันช้า
ก็ คือผมไปเลือกบ้านที่เขาสร้างใหม่เลยอะฮะคือไปลงเสานู่นนี่นั่นเลยครับก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยเราก็กะว่าจะให้มันจบที่ วันเกิดใช่ครับช่วงกันยา
ทันใช่ไหม
ทันใช่ไหม
คิดว่าน่าจะทันครับเพราะ ว่าเดี๋ยวมีแต่งอะไรอีกนู่นนี่นั่น
เท่าที่วางไว้มันเป็นยังไงบ้างคะงบประมาณมันดูแบบ ยังไงเลยไหมเลยเถิดไหม
ถอนหายใจแรงแบบว่า
คงจะต้อง ทำงานหนักมากครับ
จริงๆเราตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะตั้ง
ตั้งไว้อะไรไว้
งบไว้เท่าไหร่
ก็ตั้งไว้ให้ไม่ให้เกินสัก20ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ทันไหมคะ
ตอนนี้ไป
ก็ไม่ขนาดนั้นครับก็วางไว้อยู่ตอนนี้ครับ
อันนี้คือรวมตกแต่งภายในแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ จะไม่ให้เกินนี้จะไม่ให้เกินนี้ครับ
ตอนแรกที่บ้านเสร็จเราต้องไปคุมงานด้วยตัวเองไหม
ก็ถ้าช่วงนี้ยังครับเพราะตอนนี้คือเราก็ปล่อยให้ช่างเขาเป็นหน้าที่ของเขาทำไปก่อนครับผมคงจะเข้าไปดูหลังจากเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เข้าไปตกแต่งเนี่ยครับก็กะว่าจะเข้าไปดู
มองกลาง
เป็นห้องไหนใช่ไหมครับ จริงๆจริงๆก็ทุกห้องนะทุกห้องครับก็มันเป็นความใฝ่ฝันนะว่าครั้งหนึ่งอยากแต่งห้องตามที่เราต้องการนะครับมัน ไม่รู้มันความฝันครั้งหนึ่งเราอยากออกแบบเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เราแต่งเป็นแนวไหน บ้าน
คือแต่ละห้องเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็วางไว้หลายแบบมากครับวางไว้หลายแบบมาก
เรามั่นใจใช่ไหมว่าเราเลือกออกมาแล้วมันจะตรงตามที่เราต้องการเพราะมันยากมากกับการตกแต่งห้องหรืออะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าต้องตรงตามต้องการครับ
เรามีที่ปรึกษาไหมเป็นแบบ interior ในการดูแลอะไรอย่างเงี้ย
มีครับเดี๋ยวมีแน่ครับมีเดี๋ยวมี interior แน่ใช่ครับ
เบสได้เข้ามาช่วยมั้งไหมคะหรือว่ามีห้องไว้สำหรับน้องไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ยังไม่ได้วางอะไรขนาดนั้นครับคือหลักๆ ผมตั้งใจให้แม่ครับผมก็คือเป้าหมายให้แม่คืออยากให้แม่เห็น สิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เราซื้อสิ่งที่เราสร้างก่อน
แบบนี้ต้องมีส่วนไหนที่ตามใจคุณแม่ด้วยไหมคะ
ก็ยังครับแม่ผมบอกว่าอะไรก็ได้
เราได้ปรึกษาเบสบ้างไหมเพราะว่าเขาก็มีบ้าน
ก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรเลยครับไม่ได้ปรึกษาเลยเพราะว่านี่มันเป็นความตั้งใจของผมด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเรา ก็ไปทำนู่นทำนั่นคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
ก็คือจัดการเองทุกอย่างคนเดียว
ใช่ครับ
เราต้องแบบสร้างห้องให้คุณแม่แบบพิเศษไหม ว่าเขาท่านก็อายุเยอะแล้วเนาะจะขึ้นจะลงหรืออะไร
คาดว่าคงทำครับแต่เอาคงจะเอาไว้ชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยผมคิดว่าอยู่ชั้นหนึ่งแต่ว่าแต่งคง แม่คือแม่บอกว่าก็ยังไงก็ได้ขอแค่ไม่ให้เสียตังค์เยอะอะไรเงี้ย
แต่เราก็
อันนี้คือ
แต่ว่า
แม่เบรกเราไว้ก่อน
แม่เป็นอย่างนั้นครับ
ได้บอกงบคุณแม่ไว้ไหมคะว่าเออเราไม่ได้บอก
แม่รู้อันนี้
ถ้าแม่นี่แม่
นั่นแหละครับแม่จะรู้วัน
ดูข่าวเรารู้แล้วนะ
ก็คือเสร็จปุ๊บนี่คือแม่พร้อมย้ายเข้ามาอยู่ได้เลย
ใช่ครับเพราะว่า
พี่แอบกลัวโดนบ่นไหมคะ
ก็กลัวอยู่นะครับเพราะว่าไม่เคยซื้อของมูลค่าที่แพงขนาดนี้มาก่อนนี่ก็คงจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแล้วนี่แม่ก็คงจะรับรู้แล้วครับว่ามันมูลค่าเท่าไหร่อะไรเงี้ย
รู้แล้ว
แต่คุณแม่ใจอ่อนที่จะมาอยู่ด้วยแล้วไหมแล้วบอกให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วหรือยัง
อะไรนะฮะ
ก็คุณแม่มาอยู่กับเราหรือยัง
พร้อมแม่พร้อมกล่อมกล่อมกล่อม
ก็บอกแม่ไว้อยู่ครับแม่ก็บอกว่าจะมาอยู่ด้วยแต่ก็คงจะไม่ได้มาอยู่ยาวๆคงจะไปไปมาๆอะไรเงี้ย
ไปไปมามา เหมือนแม่เขาก็ชินกับการอยู่ที่นู่นเนาะ
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ก็เครียดเลยนะครับเพราะว่าคนต่างจังหวัดนะครับคนต่างจังหวัดเนาะแม่ผมก็เขามีความสุขที่ได้ไปพูดคุยกับเพื่อนข้างบ้านได้ไปตลาดได้ไปอะไรเงี้ยแต่พอที่มาอยู่กรุงเทพแล้วครับมันเป็นหมู่บ้านพอมันเป็นหมู่บ้านมันก็เขาก็จะอยู่คนเดียวมันก็จะเหงาอะไรเงี้ยฮะ
สังคมเขาอยู่ที่
ใช่ครับ
พี่อนุญาตถามเบสนิดนึงช่วงหลังๆดูหายหายเงียบๆกันไปเนาะ ไม่ค่อยอัปเดต ไม่ค่อยอัปเดต
ก็ช่วงนี้ผมจะทำงานหนักครับช่วงนี้คือผมไปจริงจังกับละครคือหนักมากเลยครับ ก็ จะไม่ค่อยคนก็จะไม่ได้เห็นผมอัพนั่นอัพนี่อะไรครับเพราะว่าผมก็ถ่ายละคร4 วันเลยครับอีก3 วันผมก็จะไปเรียนแบบหนักมาก
แต่จริงๆเรายังคุยกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็มีครับ
มันน้อยลงไหมมันน้อยลงไหมตรงๆแบบเพราะเราเอาเวลาไปทุ่มให้กับงานอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์
ก็ยังเหมือนเดิมครับ มันก็คือทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมครับไอ้น้อยลงเนี่ยจะเป็นการ
การเจอกัน
ที่ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นนู่นนี่นั่นน้อยลงเนี่ยเพราะว่าผมก็จะมา ทางแบบว่าการทำงานเนี่ยมาก
มันมีปัญหากับการไม่มีเวลาให้น้องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ถามว่ามีไหมผมมันก็ยังไม่มีนะครับแต่ผมก็คิดว่าเขาก็คงคิดอยู่แหละว่าผมอาจจะไปงานหนักมากเกินไปอะไรเงี้ย
แต่น้องก็เข้าใจเนาะเพราะว่าน้องก็ถ่ายละครด้วยเราก็ถ่ายละครด้วย
ใช่ครับแต่ก็ต้องเข้าใจแหละครับเพราะว่าผมก็บอกไว้ก่อนแล้วว่าละครเรื่องเนี้ยมันหนักมากสำหรับผมก็คือที่ทุกคนได้รู้ก็จะเป็นลิเก ผมก็ต้องไปเรียนไปรำไปคือจริงจังมากครับคือเครียดมาก ก็จะไม่แทบจะไม่มีเวลาว่างเลย
มีบ่นบ้างไหมจากเมื่อก่อนเรามีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออแบบว่าเออไม่ค่อยเจอกันเลย
ก็มีบ่นบ้างไหมก็ ต้องมีนิดนึงครับ
แฟนๆถามหาเยอะไหมแบบ ว่า การไม่แม่หน้าตา
ก็มีครับแต่ว่าผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยครับเพราะว่าคือตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปไหนเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือทำงานอย่างเดียว
แล้วอย่างช่วงสงกรานต์ที่หยุดยาวจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันไหม
อันนี้เรา
ช่วงไหนนะ สงกรานต์ผมอาจจะกลับบ้านด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผมอาจจะกลับบ้านไปหาแม่ด้วยซ้ำครับ
มีชวนน้องไปด้วยไหม
ไม่ได้ชวนเลยครับเพราะว่า ผมจะกลับไปคือเหมือนแบบว่าพี่ชายผมจะได้ เหมือนจะได้รับปริญญาอะไรรอบที่สองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นรับใบอะไรสักอย่างผมจะกลับไปค่อนข้างหลายวันด้วยก็เลยไม่ได้ชวน
แต่แล้วพี่ถามเหมือนว่าพอมีข่าวว่าคู่นี้เลิกกันหนึ่งในคู่ของเราก็โดน
คือเราโดนโยงตลอดเลย
มันมีแบบอึดอัดน้อยใจหรือแบบเฮ้ย
เราอีกแล้ว
ยังไงวะ
จริงๆมันก็ไม่มีนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเขาอะครับคือเราไม่สามารถไปรู้ว่าเฮ้ยเหตุผลของเขาคืออะไรอะทุกคนเขาก็จะมีเหตุผลของเขาว่าเฮ้ยเพราะอะไรทำไมต้องแยกกันห่างกันเลิกกันอะไรเงี้ยฮะ เราก็ทำของเราให้ดีที่สุดเราก็อยู่กับปัจจุบันของเราแหละคือเราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับคู่ต่างๆเขาอะไรเงี้ยฮะ
ตรงพี่ขออนุญาตนะคือหลายครั้งที่เราโดนโยงว่าเป็นคู่รักเลิกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกี่ยวกับว่าที่เราบอกว่าเรายังหวานอยู่แต่มันไม่มีภาพออกมาให้เห็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
เกี่ยวไหมเหรอ ผมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ผมก็มีเหตุผลของผมคือผมก็ทำงานจริงๆอะไรเงี้ยคือก็เลยบอกทุกคนก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจนะว่าเพราะอะไรทำไมเฮ้ยอาจจะไม่ได้เห็น เหมือนเมื่อก่อนนะที่แบบว่าเฮ้ยเห็นใน YouTube หรือว่าเห็นลงรูปนู่นนี่นั่นไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีเหตุผลของผมว่าผมทำงานหนักมากจริง
ไม่เห็นรูปคู่นี่แปลว่าเลิกกันเนาะ
ๆใช่ครับใช่ครับก็
มันจะมีโอกาสได้เห็นไหม ความหวานของเราอย่างที่เคยผ่าน
มีครับจริงๆก็ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจแหละเนาะว่าอยากให้มันเป็นเรื่องของ อนาคตเนาะอะไรมันจะเป็นยังไงอะไรก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยครับเพราะว่าคือหนึ่งเลยหลักๆตอนนี้ ผมซื้อบ้าน ตอนนี้ผมก็จะมาจริงจังเรื่องการทำงานแล้วก็รับงานทำนู่นทำนี่ทำนั่นผมต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ยฮะ ก็คงจะ ก็คือมันก็เป็นการใช้ชีวิตแบบ เนาะมันอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วย
เครียดใช่ไหม
ตรงเครียดไหมเวลาเราโดนโยงคู่เราอีกแล้วคู่เราแล้วเครียดไหม
ตอบแล้วแต่
มีไหมมีไหมก็มีครับมีไหมก็มีแหละมันก็มีเครียดบ้างแหละอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคือผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมยังไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วสุดท้ายผมก็ ต้องเดินออกมาตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทั้งที่ผมก็ยังทำแค่งานทำงานแล้วก็ไปเรียนไปอะไรเงี้ยฮะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วย
ตรงๆเหมือนก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าแบบที่ไม่กล้าเลิกมีคู่รักคู่หนึ่งที่ไม่กล้าเลิกเพราะแบบว่ากังวลแบบว่า
พ่อเขา
เป็นพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคนไปโยงคู่เป็นตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆมันไม่เกี่ยวนะจริงๆผมว่าไม่เกี่ยวหรอกนะว่า คือมันก็ไม่ผมก็ยังไม่ได้เลิกหรือว่าอะไรนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะว่า จะต้องเลิกไม่เลิกอะไรยังไงแล้วต้องไปกลัว คุณพ่ออะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วผมว่า ความรักครั้งเนี้ยเป็นความรักของผมกับเบสอะถ้ามันมีวันหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นผมว่าพ่อแม่เขาคงเข้าใจ
แล้วในความสัมพันธ์ของเราสองคนคุณพ่อเขาหรืออะไรเงี้ยมีส่วนเข้ามาแบบเกี่ยวข้องขนาดไหน
มีครับมีครับเขาก็พ่อก็ มีจริงๆมันก็มีนะความรักมันก็มีทั้ง happy บ้างทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยมันมีครับพ่อก็จะมาพูดว่าพ่อผ่านมาแล้วนะนู่นนี่นั่นให้เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลางเนาะ
ใช่พ่อก็จะเป็นตัวกลางให้
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตถ่ายรูป
ได้
ตรงปาก อ่ะ กล้องนี้นะหนึ่งสอง
ใช่